ซื้อ Almera กับทอนได้ราคาเดิมแน่นอนครับ สวัสดีครับ มาพบกับทอนนิสสันชอยละวันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ทอนอยู่กับนิสสัน Almera 1000 Turbo นะครับผม จากที่หลาย ๆ ท่านได้ข่าวแล้วนะครับผม จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับผม แต่ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ลูกค้าที่สนใจมาจองกับทอนภายในเดือนนี้ ทอนจะ protect ราคาให้จนถึงเดือนหน้านะครับผมทอนจะใช้ราคาเก่าจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มาจองกับทอนภายในกรกฎาคมนี้สำหรับเจ้า Almera 1000 Turbo ย้ำทุกรุ่นเลยนะครับผมมีการปรับราคาทุกรุ่น แต่จองกับทอนก็จะได้ราคาเก่าทุกรุ่นเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยนะครับผม